งานหมั้นที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อคนที่ควรปกป้องเธอที่สุด คือคนที่ไม่ยอมปล่อยเธอไป คืนเดียวความรักกลายเป็นความคลั่ง และการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที อาจเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดกาล คุณคิดว่าเธอจะหนีรอดได้จริงหรือไม่ น้องชายคลั่งรัก ชิงตัวพี่สาวในงานหมั้น ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเป็นของเขาตามติดทุกก้าวจนไม่มีทางหนี เสียงดนตรีในงานหมั้นดังนุ่มนวล แต่หัวใจฉันเต้นแรงผิดจังหวะ กลิ่นดอกมะลิผสมควันธูปลอยคลุ้ง มือฉันเย็นเฉียบทั้งที่อากาศร้อน ไฟแชนเดเลียสะท้อนแววตาคนมากมาย ทุกสายตาจับจ้องเวทีอย่างยินดี ยกเว้นสายตาคู่หนึ่ง ที่มองฉันราวกับล่ามโซ่ไว้ทั้งตัว น้องชายของฉันยืนอยู่ท้ายห้อง รอยยิ้มของเขาแข็งค้างเหมือนหน้ากาก เสียงส้นรองเท้าของเขาใกล้เข้ามา พื้นหินอ่อนสะท้อนเสียงชัดเจนเกินไป ฉันได้ยินลมหายใจของตัวเอง เหมือนถูกบีบให้แคบลงทุกก้าว เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือฉัน แรงกดแน่นจนชีพจรเต้นกระแทก ผิวหนังของเขาอุ่นผิดปกติ กลิ่นน้ำหอมคุ้นเคยกลับทำให้ฉันคลื่นไส้ เสียงพิธีกรหยุดลงทันที ความเงียบแผ่ขยายทั่วห้อง แสงแฟลชวูบวาบ เสียงซุบซิบกลายเป็นคลื่นกระแทกหู เขากระซิบชิดใบหู เสียงต่ำสั่นแต่หนักแน่น ฉันรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นไล้ต้นคอ ขนแขนลุกชันโดยไม่ตั้งใจ มือของฉันสั่น หัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาพาฉันก้าวลงจากเวที เสียงร้องตกใจดังตามหลังมา พื้นรองเท้าถูพื้นดังครืด เหมือนลากฉันออกจากชีวิตเดิม ไฟในห้องโถงสว่างจ้า แต่โลกของฉันมืดลงทุกวินาที เขาไม่มองใคร ไม่สนเสียงเรียกห้าม สายตาของเขามีเพียงฉัน แน่นหนาเหมือนกรงเหล็ก ประตูบานใหญ่เปิดออก อากาศเย็นปะทะหน้าอย่างรุนแรง เสียงหัวใจเต้นก้องในหู จังหวะเดียวกับก้าวเท้าของเขา มือของเขาไม่คลาย แรงบีบยิ่งแน่นขึ้น ฉันได้กลิ่นเหงื่อผสมฝนแรกของคืน รสขมแล่นขึ้นคอ เขาหยุดกระทันหัน ฉันเกือบชนแผ่นหลังของเขา แสงไฟด้านนอกส่องเงาทอดยาว เงาของเราซ้อนทับกันอย่างบิดเบี้ยว เขาหันกลับมา รอยยิ้มเดิมกลับแปรเปลี่ยน ดวงตาแดงฉาน เสียงหัวเราะเบาแต่เย็นเยียบ ฉันพยายามดึงมือกลับ แรงต่อต้านกลับทำให้เขากระชากแรงกว่าเดิม เสียงกำไลข้อมือกระทบกันดัง เหมือนสัญญาณเตือนที่ไม่มีใครได้ยิน เขาก้มลงใกล้ กลิ่นลมหายใจอัดแน่นในปอดฉัน คำพูดของเขาแทงลึก เหมือนเข็มเย็นจิ้มกลางอก รอบตัวเงียบงัน มีเพียงเสียงฝนเริ่มตกหนักขึ้น หยดน้ำกระทบพื้นดังถี่ เหมือนนับถอยหลังที่หยุดไม่ได้ มือของเขาลากฉันไปอีกครั้ง ฝ่าฝืนแรงต้านทั้งหมด ฉันรู้สึกถึงขอบเขตที่ถูกล้ำ เส้นสุดท้ายกำลังจะขาด ไฟถนนกระพริบ เงาของเขาขยายใหญ่บนผนัง หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ ลมหายใจสั้นและร้อน เขาโน้มตัวเข้ามาอีก เสียงฝนกลบเสียงร้องที่กำลังจะหลุดออกจากปาก มือของเขายกขึ้น ใกล้ใบหน้าของฉันจนสัมผัสได้ถึงความสั่น โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงความหวาดกลัวที่ท่วมท้นเสียงฝนสาดใส่หลังคาโลหะ ดังเหมือนกลองศึกที่เร่งเร้า น้ำฝนไหลลงตามเส้นผมฉัน เย็นเฉียบจนหนังศีรษะชา มือของเขาค้างอยู่กลางอากาศ นิ้วสั่นเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง สายตาของเขาไม่กระพริบ จ้องลึกเหมือนต้องการกลืนฉันเข้าไป ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าคนไกลลิบ แต่ไม่มีใครหันมามอง ไฟถนนดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่าง เขาขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ระยะห่างแทบไม่มีอากาศคั่น กลิ่นฝนผสมกลิ่นเหล็กสนิม ทำให้ลมหายใจฉันติดขัด เขากระซิบชื่อฉันช้าๆ เสียงนั้นสั่นแต่แน่วแน่ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บซี่โครง เลือดสูบฉีดรุนแรงในหู มือของเขาเปลี่ยนตำแหน่ง จับแขนฉันสูงขึ้นกว่าเดิม ความเย็นจากฝน ไม่อาจลดความร้อนในแรงกดนั้น ฉันมองเห็นเงาตัวเองบนพื้นเปียก บิดเบี้ยวเหมือนคนแปลกหน้า เสียงประตูรถเปิดดังปังจากที่ไกล เขาหยุดชั่วขณะ กล้ามเนื้อที่แขนเขาเกร็ง แรงบีบเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฉันพยายามขยับเท้า พื้นลื่นจนเสียหลัก เขาดึงฉันเข้าหาอก แรงกระแทกทำให้ลมหายใจสะดุด เสียงหัวเราะต่ำดังชิดหู ทำให้ท้องฉันหดเกร็ง ฝนยังตกไม่หยุด เหมือนปิดทางหนีทุกทิศ ไฟรถคันหนึ่งสาดเข้ามา เงาของเราซ้อนกันแนบแน่น มือของเขาเลื่อนขึ้น ใกล้ขอบเขตที่ฉันหวาดกลัวที่สุด เสียงเครื่องยนต์ใกล้เข้ามา แต่เขาไม่ปล่อย ดวงตาของเขาสะท้อนแสงไฟ วาววับเหมือนคนที่ตัดสินใจแล้ว ลมหายใจของฉันสั้นลงทุกที ความกดดันบีบรัดออก ฝนหยดลงระหว่างเรา เหมือนเส้นแบ่งที่กำลังจะหายไป เขาโน้มศีรษะต่ำลงอีก เงามืดปิดบังใบหน้าเขาครึ่งหนึ่ง มือของฉันกำแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือจนเจ็บ เสียงหัวใจของเราดังประสาน แยกไม่ออกว่าเป็นของใคร ไฟรถหยุดนิ่งตรงหน้า แสงขาวจ้าทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก เขาหันไปมองชั่ววินาที แรงกดบนแขนฉันยังไม่คลาย ฝนยังคงตกหนัก และความเงียบกลับน่ากลัวกว่าเดิมไฟหน้ารถส่องค้างอยู่ตรงหน้า เงาของเขาทาบทับฉันแน่นกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์เดินเบา สั่นสะเทือนผ่านพื้นเปียก เขาหันกลับมามองฉันอีกครั้ง แววตานิ่งเหมือนน้ำลึก ฝ่ามือของเขาเปลี่ยนแรงกด หนักแน่นและคุมจังหวะ ฉันได้กลิ่นควันไอเสีย ผสมฝนจนหายใจฝืด เสียงฝีเท้ารีบเร่งดังจากด้านหลัง แต่ยังอยู่ไกลเกินเอื้อม ไฟรถกระพริบ เงามืดเคลื่อนไหวบนผนัง เขากระซิบคำสั้นใกล้หู น้ำเสียงเรียบจนเย็น มือของฉันถูกดันชิดลำตัว หัวไหล่ชนผนังเย็นเฉียบ หยดน้ำไหลลงตามต้นคอ ทำให้ฉันสะดุ้ง เสียงโลหะกระทบกันดังแกรก บางอย่างในมือเขาขยับ ฉันมองลงไป แสงสะท้อนว่าผ่านนิ้วมือ หัวใจฉันกระแทกแรง ลมหายใจขาดช่วง เขาขยับเข้าใกล้อีก พื้นที่หนีหายไปสิ้น เสียงฝนกลบทุกอย่าง เหลือเพียงจังหวะเต้นในอก ไฟรถสาดแรงขึ้น ใบหน้าเขาชัดเจนครึ่งหนึ่ง เหงื่อผสมฝนไหลตามกราม กรอบหน้าแข็งตึง ฉันพยายามเบี่ยงตัว ผนังเย็นดันกลับมา เสียงเรียกชื่อฉันดังแว่ว แทรกผ่านม่านฝน เขาชะงักเสี้ยววินาที นิ้วมือสั่นเล็กน้อย แรงกดผ่อนลง แต่ยังไม่ปล่อย เสียงประตูรถเปิดอีกครั้ง แสงเคลื่อนไหววูบวาบ เขาเหลือบมองทางนั้น ขากรรไกรขบแน่น มือของเขาขยับต่ำลง กั้นทางทุกทิศ ฉันรู้สึกถึงขอบผนังที่ชื้น เย็นซึมเข้าผิว เสียงฝนเริ่มซา ความเงียบกลับดังขึ้น เขาโน้มตัวเข้ามา เงามืดปิดบังดวงตา ลมหายใจอุ่นเฉียดแก้ม ทำให้ฉันชะงัก ไฟหน้ารถค่อยๆดับ ความมืดกลืนทุกอย่างอีกครั้ง มือของเขาค้างอยู่ตรงหน้า การตัดสินใจยังไม่จบ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา จังหวะหัวใจฉันเร่งขึ้นอีก เขาขยับก้าว ดึงฉันออกจากผนังอย่างฉับพลัน พื้นเปียกลื่นใต้เท้า สมดุลแทบพัง เสียงฝนหยดสุดท้ายตกกระทบ เหมือนสัญญาณที่ยังไม่ถึงเวลา ไฟหน้ารถส่องค้างอยู่ตรงหน้า เงาของเขาทาบทับฉันแน่นกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์เดินเบา สั่นสะเทือนผ่านพื้นเปียก เขาหันกลับมามองฉันอีกครั้ง แววตานิ่งเหมือนน้ำลึก ฝ่ามือของเขาเปลี่ยนแรงกด หนักแน่นและคุมจังหวะ ฉันได้กลิ่นควันไอเสีย ผสมฝนจนหายใจฝืด เสียงฝีเท้ารีบเร่งดังจากด้านหลัง แต่ยังอยู่ไกลเกินเอื้อม ไฟรถกระพริบ เงามืดเคลื่อนไหวบนผนัง เขากระซิบคำสั้นใกล้หู น้ำเสียงเรียบจนเย็น มือของฉันถูกดันชิดลำตัว หัวไหล่ชนผนังเย็นเฉียบ หยดน้ำไหลลงตามต้นคอ ทำให้ฉันสะดุ้ง เสียงโลหะกระทบกันดังแกรก บางอย่างในมือเขาขยับ ฉันมองลงไป แสงสะท้อนว่าผ่านนิ้วมือ หัวใจฉันกระแทกแรง ลมหายใจขาดช่วง เขาขยับเข้าใกล้อีก พื้นที่หนีหายไปสิ้น เสียงฝนกลบทุกอย่าง เหลือเพียงจังหวะเต้นในอก ไฟรถสาดแรงขึ้น ใบหน้าเขาชัดเจนครึ่งหนึ่ง เหงื่อผสมฝนไหลตามกราม กรอบหน้าแข็งตึง ฉันพยายามเบี่ยงตัว ผนังเย็นดันกลับมา เสียงเรียกชื่อฉันดังแว่ว แทรกผ่านม่านฝน เขาชะงักเสี้ยววินาที นิ้วมือสั่นเล็กน้อย แรงกดผ่อนลง แต่ยังไม่ปล่อย เสียงประตูรถเปิดอีกครั้ง แสงเคลื่อนไหววูบวาบ เขาเหลือบมองทางนั้น ขากรรไกรขบแน่น มือของเขาขยับต่ำลง กั้นทางทุกทิศ ฉันรู้สึกถึงขอบผนังที่ชื้น เย็นซึมเข้าผิว เสียงฝนเริ่มซา ความเงียบกลับดังขึ้น เขาโน้มตัวเข้ามา เงามืดปิดบังดวงตา ลมหายใจอุ่นเฉียดแก้ม ทำให้ฉันชะงัก ไฟหน้ารถค่อยๆดับ ความมืดกลืนทุกอย่างอีกครั้ง มือของเขาค้างอยู่ตรงหน้า การตัดสินใจยังไม่จบ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา จังหวะหัวใจฉันเร่งขึ้นอีก เขาขยับก้าว ดึงฉันออกจากผนังอย่างฉับพลัน พื้นเปียกหลื่นใต้เท้า สมดุลแทบพัง เสียงฝนหยดสุดท้ายตกกระทบ เหมือนสัญญาณที่ยังไม่ถึงเวลาความมืดหนาทึบปิดทางสายตา มีเพียงเสียงหายใจของเรา กิ่งไม้ข่วนแขนฉัน ความแสบแล่นขึ้นทันที เขาพาฉันเลี้ยวเข้าซอยแคบ กลิ่นอับชื้นตีขึ้นจมูก เสียงน้ำหยดจากท่อแตก ดังสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกา เขาชะลอฝีเท้า แต่แรงจับยังไม่คลาย ฉันรู้สึกถึงผนังปูนขรุขระ เย็นและชื้นแนบหลัง แสงไฟจากปลายซอยส่องมา เงาของเขายืดยาวบิดเบี้ยว เสียงวิทยุสื่อสารแว่วใกล้ คำสั่งสั้นกระแทกอากาศ เขาหันมองซ้ายขวา ดวงตาวาววับด้วยความรีบเร่ง มือของเขาปิดปากฉันอีกครั้ง แรงกดแน่นจนหายใจติดขัด ฉันได้กลิ่นโลหะ ผสมเหงื่อที่คุ้นเคย เขาโน้มตัวเข้ามาบัง เสียงฝีเท้าผ่านไปใกล้จนพื้นสั่น ไฟฉายสาดผ่านช่องว่าง เงาของเราหายวับ หัวใจฉันเต้นแรง จังหวะชนซี่โครง เขานับลมหายใจเงียบๆ นิ้วมือสั่นเล็กน้อย เสียงฝีเท้าห่างออกไป ความเงียบถามแทน เขาคลายมือจากปากฉัน อากาศไหลกลับอย่างเจ็บแปลบ คำพูดของเขาต่ำและหนัก เหมือนสัญญาที่ไม่มีทางถอย มือของเขาชี้ไปข้างหน้า ซอยมืดทอดยาวไร้ปลาย ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นฝนค้างยังไม่จาง เขาดึงฉันออกจากผนัง ก้าวต่อไปอย่างเด็ดขาด เสียงโลหะขยับในกระเป๋า กระทบกันเบาแต่ชัด แสงไฟด้านหลังกลับมาอีกครั้ง เงาใหม่ปรากฏบนพื้นเปียก เขาเร่งฝีเท้า แรงดึงทำให้ฉันเกือบล้ม พื้นซอยลาดเอียง สมดุลสั่นคลอน เสียงเรียกดังขึ้นใกล้กว่าเดิม สะท้อนผนังแคบ เขาหยุดกระทันหัน หันกลับมามองฉันตรงๆ สายตานั้นหนักแน่น เหมือนตัดสินใจบางอย่างแล้ว มือของเขากำแน่นขึ้น พาเราก้าวสู่ความมืดลึกกว่าเดิมทางแคบยิ่งมืดลง อากาศอับจนหายใจฝืด เขาพาฉันเลี้ยวผ่านประตูเหล็กครูดเสียงดัง สนิมขูดขีดผิวมือฉัน กลิ่นน้ำมันเก่าและฝุ่นคละคลุ้ง คอแห้งผากทันที แสงไฟดวงเดียวกระพริบ เงาเราขาดเป็นช่วงๆ เสียงประตูปิดดังทึบ แรงสั่นสะเทือนสะท้อนในอก เขาวางตัวบังทางออก ท่าทีตึงเครียดจนไหล่เกร็ง ฉันได้ยินเสียงหยดน้ำจากเพดาน ตกใส่พื้นซีเมนต์เป็นจังหวะ พื้นเย็นเฉียบผ่านรองเท้า ความหนาวซึมขึ้นขา เขาขยับเข้าใกล้ ระยะห่างหายไปอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขาหนักและถี่ กลิ่นเหงื่อผสมฝนยังคงค้าง ฉันถอยหลังชนชั้นวางโลหะ เสียงกระทบดังแผ่วแต่ชัด เขาชะงัก สายตากวาดมองรอบห้อง เสียงกุญแจดังกรุ้งกริ้ง มือเขาสั่นเล็กน้อย แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ใบหน้าเขาถูกแบ่งด้วยเงามืด คำพูดสั้นหลุดออกมา เสียงแหบและแน่น หัวใจฉันเต้นแรง เลือดสูบฉีดจนหูอื้อ เสียงคนตะโกนเรียกดังไกล สะท้อนผ่านผนังคอนกรีต เขาหันไปฟัง ขากรรไกรขบแน่น มือเขายกขึ้น ลังเลอยู่กลางอากาศ แสงไฟหยุดกระพริบชั่วครู่ ความเงียบกดทับทุกอย่าง ฉันรู้สึกถึงโอกาสวูบหนึ่ง อากาศเหมือนหยุดนิ่ง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีก จังหวะเร็วและหนัก เขาหันกลับมามองฉัน แววตาปะทะตรง แรงกดดันในห้องเพิ่มขึ้น เหมือนผนังขยับเข้าหา ประตูด้านหลังสั่น เสียงเคาะดังถี่ เขาถอยหนึ่งก้าว ยังไม่ละสายตา มือของเขากำแน่น การตัดสินใจยังค้างคา แสงไฟนีออนส่องจ้า เงาของเราซ้อนทับกันอีกครั้ง เสียงเรียกชื่อฉันดังชัด ใกล้เกินจะปฏิเสธ เขาขยับตัว กั้นทางระหว่างฉันกับประตู หัวใจฉันกระหน่ำ ความกลัวท่วมท้น มือเขายกขึ้นอีกครั้ง ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจ ลมหายใจของเขาเฉียดแก้ม อุ่นจนผิวหนังตึงชา เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก แรงและถี่กว่าเดิม ผนังคอนกรีตสั่นเบาๆ ฝุ่นร่วงลงจากเพดาน เขาขยับเข้ามาบังฉันเต็มตัว แผ่นหลังแข็งเหมือนกำแพง แสงไฟนีออนสั่นไหว เงาของเขาขยายใหญ่ ฉันได้ยินเสียงกลืนลมหายใจ แหบและฝืนกลั้น มือของเขาวางเหนือไหล่ฉัน แรงกดหนักพอให้หยุดขยับ เสียงเรียกชื่อฉันใกล้จนชัด เหมือนอยู่หลังประตู เขาหันศีรษะเล็กน้อย ฟังทุกจังหวะ เหงื่อไหลลงขมับ ผสมฝนจนแสบตา ประตูถูกกระแทกอีกครั้ง เสียงโลหะครูดดังยาว เขาขยับเท้า จัดตำแหน่งเหมือนเตรียมรับแรงปะทะ ฉันรู้สึกถึงการสั่นในแขนเขา ความลังเลปะทะความดื้อรั้น แสงไฟฉายส่องลอดช่อง เส้นแสงตัดผ่านพื้น เงาคนหลายเงาเคลื่อนไหว เสียงหายใจดังรอบด้าน เขาก้มลงใกล้ เสียงกระซิบต่ำและเร็ว คำพูดสั้นนั้นหนัก เหมือนคำสั่งที่ไม่มีทางเลือก มือของเขาขยับ ปิดบังฉันจากสายตาภายนอก เสียงกุญแจดังใกล้ประตู โลหะกระทบกันถี่ หัวใจฉันเต้นแรง จังหวะชนกับซี่โครง ประตูสั่นอีกครั้ง บานพับครางยาว เขาถอยครึ่งก้าว ยังคงบังทาง แสงไฟสาดเข้ามามากขึ้น เงามืดถูกไล่ถอย เสียงคนสั่งการดังชัด กดดันอากาศจนแน่น เขาหันมามองฉัน สายตาแข็งกร้าวปนสั่น มือของเขากำแน่น แรงกดเพิ่มขึ้น ประตูเริ่มแยกออก ช่องแสงกว้างขึ้น เสียงฝีเท้าทะลักเข้ามา พื้นสั่นสะเทือน เขาขยับตัวบังอีกครั้ง ยืนหยัดไม่ถอย ลมหายใจของฉันขาดช่วง ความกลัวพุ่งสูง แสงไฟท่วมทั้งห้อง เงาทับซ้อนสับสน เขายังยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ปล่อยไม่หลบ เสียงโลหะเสียดสีกันดัง แรงกดดันถึงขีดสุดเสียงคำสั่งหยุดดังชัด ทุกการเคลื่อนไหวหยุดลงพร้อมกัน มือที่กดฉันไว้ค่อยๆคคลาย แรงสั่นในนิ้วเขาเผยความอ่อนล้า เขาหายใจลึก เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่ากำลังทำอะไร แสงไฟส่องเต็มใบหน้า ความดื้อรั้นละลายเป็นความว่างเปล่า ฉันก้าวออกจากเงาของเขา เท้าที่สั่นเริ่มยืนได้มั่นคง เสียงฝีเท้าคนรอบข้างชัดขึ้น โลกกลับมามีน้ำหนักอีกครั้ง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาหลบต่ำลงช้าๆ ความเงียบเข้าปกคลุม ไม่ใช่ความกลัวแต่คือการยอมรับ ลมหายใจฉันยาวขึ้น อกที่อึดอัดเริ่มคลาย เขายืนอยู่นิ่งๆ เหมือนเด็กหลงทางในคืนฝน ฉันมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ไม่เหลือคำถามค้างคา ประตูถูกเปิดกว้าง อากาศเย็นไหลเข้ามา แสงจากด้านนอกสว่างนุ่ม เหมือนเช้าใหม่หลังคืนยาว ฉันก้าวออกไป ทิ้งเงามืดไว้ข้างหลัง เสียงฝนหยุดลงพอดี เหลือเพียงพื้นเปียกที่สะท้อนแสง ค่ำคืนจบลงอย่างเงียบงัน พร้อมบทเรียนที่ไม่มีใครลืม